น้าเล็กโยนให้เต่านะเว้ย ผักเนี่ย โน่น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 เขามากันเพียบเลยเข้ามา เออหลบไปหลบไป นี่ อันนี้อาหารของเต่าของปลา นี่ฮะ โน่นฮะ อาหารของปลาเขาไม่ใช่ของตัวเฮ่ ปลาเอาไปแล้ว เต่ายังงงๆอยู่ นี่ นั่นนะเต่ากินแล้ว นี่ ก็เป็น พืชนะที่เป็นวัชพืชทั่วไปก็คือเครือตดหมูตดหมาหรือว่ากระพังโหมนะ ซึ่งคนเราก็สามารถกินได้นะ ยอดอ่อนเป็นผักจิ้มน้ำพริกได้ นะจะสดหรือว่าเอาไปลวกก็ได้ฮะ เนี่ยโอ้โหเต่ายังชอบเลยอร่อยเลย เนี่ยปลาตะเพียนก็ชอบนะ นั้นใครที่ มีวัชพืชแบบนี้นะพวกเครือตดหมูตดหมาที่อยู่ตามรั้วตามสวนเนี่ย นะ สามารถที่จะ เอามาเลี้ยงพวก ปลาได้เป็นอาหารปลาได้ฮะ ปลาตะเพียนนี่อย่างชอบเลย เห็นไหมฮะ ปลาตะเพียน หนุบหนับหนุบหนับเดี๋ยวก็หมดฮะเพราะว่าน้าเล็กโยนให้นี่เป็นยอดอ่อน โอ้โหพี่น้องเต่าเพียบเลยฮะเนี่ย มารออาหารกันมื้อเย็นเย็น นะ นี่ฮะ น้าเล็กก็โยนผักไปให้ นะ ผักเครือตดหมูตดหมาหรือว่ากระพังโหมนะนนกินไปละ
เอาเลื่อยมาเลื่อยทิ้งไปเลย
ดูฮะ น่ารักมีเยอะมีเยอะ นู่นนะนู่น นู่นฮะหลายตัวเลยโอ้โหเยอะจริงๆอืม อืม โอ้ เป็นคือว่าเป็นฟาร์มเต่าเลยนะสุดยอดจริงๆอือหือ เยอะเยอะเยอะมากๆโอ้ดูฮะดูดงเต่าเลยฮะเนี่ยมีแต่เต่าทั้งนั้นเลย เยอะมากๆเพียบเลยฮะ เย็นๆมารออาหารรอคนเลี้ยงอาหาร เนี่ยก็เป็นเต่าอยู่ในธรรมชาตินี่แหละ เยอะจริงๆนะ โน่น ไปโน่นโน่นโน่น นับสิบตัวเลยฮะเนี่ย มีแต่ฝูงเต่า โอ้โหเยอะจริงๆพี่น้อง ลองนับเล่นๆดูนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด โอ้โหเนี่ยสิบเอ็ดตัวพี่น้อง นับเล่นๆนะ ไม่ได้จริงจังนี่โอ้โหมันเยอะอะไรขนาดนั้น ก็ถือว่าเป็นสวนสัตว์หรือเหมือนซาฟารีเวิลด์นะฮะนะ <laughs> เป็นแบบว่า ให้เด็กๆแค่พวกเรามาดูกันนะ เนี่ย น่ารักจริงๆเนี่ย สัตว์ที่อยู่ในธรรมชาตินะ เขาอยู่กับเราได้เราก็ดูแลเขาได้นะ เห็นไหม เยอะมากๆ สิบกว่าตัวอยู่ด้วยกัน คือไม่แน่ใจว่าเป็นสายพันธุ์ไหนบ้างนะเพราะน้าเล็กก็ไม่เชี่ยวชาญกับเรื่องเต่า แต่ว่ามันอยู่ตรงนี้ นะ มาแย่งอาหารกันนะกินได้ทั้งพืชกินได้ทั้ง พวกขนมปังนะ เอาข้าวให้ก็กินนะ ดู เยอะเยอะจริงๆ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ